ตอนนี้เก้าโมงครึ่ง วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
วันนี้ที่เจ็ด
เจ็ดเดือนอะไรคะ
ทำไมอ่ะ
วันนี้เจ็ดเดือนอะไรคะ เวลานะคะ เวลาเก้าโมงครึ่งค่ะ เดี๋ยวดูตลาดนะคะ เขาไม่เชื่อเราค่ะว่าตลาดเราเงียบมาก
อ๋อค่ะ
แม่ค้าครับ เขากลัวคนไม่เชื่อฮะว่าตลาดเราเงียบแม่ค้าก็เลยว่าไปถ่ายวันที่กับวันเวลาให้ดูหน่อยสิมีคนไปคอมเมนต์บอกว่าไอ้ไหนลองถ่ายวันที่กับวันเวลาให้ดูหน่อยสิครับมันใช่ไหมไอ้พวกเป็นคงเป็นไอ้พวกด้อมส้มด้อมแดงอะว่าเอ้ยผมกลัวว่ามันจะเป็นคลิปเก่าอะไรป่ะแม่ค้าก็เลยไปถ่ายดูนะอ้าวไปถามแม่ค้าด้วยกันสิวันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่เจ็ดเดือนอะไรเดือนธันวาคม นะเนี่ยเวลาบ่ายเวลาสามโมงกว่าดูสิ เขาไม่เชื่อว่าตลาดเราเงียบมากนะคะเขาไม่เชื่อค่ะ ถ่ายให้ดูเลยค่ะกลัวคนไม่เชื่อค่ะ นะเงียบนะ สรุปเงียบนะสรุปก็คือว่าเงียบจริงๆเงียบจังๆนะ อ่าสะใจไหมตอนนี้สะใจโว้ยเงียบแล้วโว้ยตลาดเงียบแล้วโว้ย <laughs> นะเออนะครับแต่เขาไม่ได้บอกสถานที่นะตลาดที่ไหนนะเออ เออก็ตลาดสักแห่งหนึ่งนั่นแหละนะ เงียบแล้วโว้ยสะใจจริงๆโว้ยนะ สะใจจริงๆตลาดมันเงียบขนาดนี้มันเงียบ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 นะครับอืม เงียบในยุคเศรษฐานี่แหละถ้าเป็นลุงตู่แอดมินว่ายังยังพอขายได้นะ ยังมีคนละครึ่งยังมีอะไรคนยังพอเดินอยู่นะ แต่นี่ครับเงียบไปทุกตลาดเงียบทั้งประเทศนะเงียบทุกหัวระแหง นี่แม่ค้าเขาถ่ายคลิปมาเขาสะท้อนเห็น นะ ความเงียบนะแล้วก็จะเงียบต่อไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมฮะ ในเมื่อเศรษฐาอยู่เป็นรัฐบาลเนี่ยนะ มันก็จะเงียบอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆครับเงียบแบบไม่มีวันที่สิ้นสุดเงียบแบบ infinity นะรู้จัก infinity gauntlet ไหมถุงมือแห่งความเงียบอ่ะดีดปุ๊บปิ๊ก <laughs> นะเออนะเหมือนกันนะดีดปุ๊บโอ้โหคนหายเงียบกิ๊บ นะ ธานอสอ่ะ ดีดปุ๊บปั๊บโอ้โหคนหายเกลี้ยงเลย เหมือนกันเลยครับนะไอ้นี่เหมือนไอ้เศรษฐามาดีดปั๊บ คนเงียบ หายไปไหนก็ไม่รู้นะ เออ นะแล้วจะอยู่กันยังไงครับเดี๋ยวก็คงจะต้องปิดกิจการแล้วละมั้ง มันเงียบขนาดนี้มันอยู่ไม่ได้หรอก นะ เออสี่ปีอะครับคิดดูสิลองคิดดูดิสี่ปีอะความเงียบขนาดเนี้ย มันจะอยู่ยังไงสี่ปีฮะ มันจะให้แม่ค้ากินแต่เงินทุนเหรอ กินแต่เงินเก่าเหรอ แม่ค้าเขาจะมีเงินเก่าขนาดนั้นเหรอกินกินเงินเก่าสี่ปีเหรอ แม่ เออเขาจะมีเงินทุนกินเงินเก่าขนาดนั้นเลยเหรอ ขายขายของเนี่ยขายกระโปรงขายกระเป๋าขายอะไรเนี่ย นะครับโอ้สักพักนะแอดมินว่านะประเทศไทยจะเป็นกลายเป็นเวเนซุเอลาแล้วมั้ง นะครับมันขาดแคลนเงินนะเงินมันไม่สะพัดเงินไม่อะไรเลยอ่ะ เออ นะ เงินดิจิตอลมันก็ไม่ได้หมุนกับแม่ค้าเหล่านี้ด้วยซ้ำ เอาถามจริงๆเหอะถ้าได้เงินดิจิตอลไปซื้อแม่ค้าเหล่านี้ได้เหรอก็ไม่ได้ แม่ค้าเหล่านี้เขาก็ไม่ได้เข้า ร่วมจ่ายภาษีภาษีอะไรกับเขาหรอก ใช่ไหม เออถามจริงๆเหอะนะอย่างน้อยต่อชีวิตก็เอาแม่ค้าแม่ค้าก็เอาไปซื้อข้าวสารอยู่ได้สักกี่เดือนนะ นะ เออ เอาไปซื้อข้าวสารซื้อใครซื้อเจ้าสัวไงแล้วมันแล้วมันจะกระตุ้นเศรษฐกิจยังไงมันกระตุ้นเศรษฐกิจเจ้าสัวเหรอเงินเข้าเจ้าสัวทั้งนั้นเจ็ดแสนแปดแสนล้านนะ นะหกแสนล้านเท่าไหร่เท่าไหร่อ่ะหกแสนล้านหรือห้าแสนล้านที่ไปกู้มา เออ ไม่รู้ก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ เออ นะครับโอ้โหเนี่ยนะสภาพโอ้โห นะ ล้างกันหมดแล้วพี่น้องเอ้ยนะมีอยู่มีกินมีใช้ <laughs> ตอนนี้ไม่มีกินมีใช้แล้ว
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ